เจ็ด เราก็เลยอยากจะเอา Presentation นี้ขึ้นมาแล้วก็อยากชักชวนสมาชิก ทุกท่านเลยนะฮะที่สนใจไปดูโครงการห้องสมุดมีชีวิต นะครับว่าทำไมถึงเป็นห้องสมุดมีชีวิตเดี๋ยวเดี๋ยวจะ present ให้ดูนะครับว่า ไม่แน่ใจว่าจะ สื่อได้มากน้อยแค่ไหน ก็คือว่าโรงเรียนส่วนใหญ่พวกนี้เป็นโรงเรียนต่างจังหวัดและอยู่ไกลไม่ใช่โรงเรียนในเมืองเป็นโรงเรียนเช่น โรงเรียนแรกที่เราไปมอบเนี่ยนะฮะ พอทำให้ใหญ่กว่านี้ได้ไหมฮะ อ๋อ อาจจะอาจจะดูยากนิดนึงโรงเรียนแรกที่อันนี้ไปมอบมาแล้วนะฮะโรงเรียนแรกนี่ชื่อโรงเรียน รักไทยร่มเกล้าอุปถัมภ์ อยู่บน ใกล้ๆภูหินร่องกล้า นะเวลาขึ้นไปก็เป็นชั่วโมง โรงเรียนนี้ดิ โรงเรียนนี้มีประวัติ น่าสนใจมากเพราะว่าก่อตั้งโดย ในหลวงรัชกาลที่เก้า นะฮะช่วงนั้นเป็นช่วงที่คอมมิวนิสต์ จำได้ไหมฮะบนบนเขาภูหินร่องกล้าเนี่ยเป็นสมรสมรภูมิเลย อ่าท่านท่านลงไปแล้วท่านก็ตั้ง โรงเรียนเนี้ยรักไทยร่มเกล้าอุปถัมภ์ ขึ้นมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะฮะ ข้างหลังโรงเรียนนี้ยังมีโรงเรือนอยู่โรงหนึ่งนะฮะแล้วก็มีพระบรมฉายาลักษณ์และมีลายเซ็น อยู่อยู่บนนั้นนะฮะ ห้องสมุดที่เราเข้าไปก็คือห้องสมุดที่เป็นตึกสองชั้นเนี่ยชั้นบนเป็น เกียรติประวัติของท่านชั้นล่างเนี่ยถึงจะเป็นห้องสมุดเล็กมากนะฮะแล้วผมเข้าไปครั้งแรกเนี่ยก็ตกใจมากเพราะว่ามีแต่ตู้เก็บหนังสือเก่า คล้ายๆคล้ายๆที่เราไปชุมชนพิพัฒน์สอง คล้ายๆอย่างนั้นเดินเข้าไปก็อุ๊ยนี่อะไร แล้วมันเป็นห้องสมุดหรือมันไม่ใช่มันเป็นตู้เก็บหนังสือเก่า ก็ไม่มีอะไรเลยอันนี้เราก็เลยไปทำโครงการนี้ขึ้นมานี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เรารวบรวมก็คือว่าหนึ่ง มีมีมีพื้นให้เด็กนั่งเล่นเหมือนที่ชุมชนพิพัฒน์สองเลยมีเก้าอี้เล็กๆมีคอมพิวเตอร์มีหนังสือใหม่ๆสำหรับเด็กประถม นะเด็กในนี้ก็หลายร้อยคนอยู่นะครับ โอเค หน้าต่อไปนะฮะ อันนี้เป็นพิธีพิธีการเปิดนะฮะก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการภาคสมชายเกิดเดโชนะฮะภาคสามสามหกศูนย์